โดยที่มีสัมมาทิฏฐิเข้าใจอย่างถูกต้อง มีหลัก บาลีสั้นๆว่า ปฏิจจสมุปปนังวิญญาณังวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนังคือสิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้น อัญญตรปัจจยานัตถิวิญญาณัตตสัมภโวถ้าปราศจากปัจจัยเหล่านั้นแล้วการเกิดขึ้นแห่งวิญญาณมีไม่ได้ ถ้าวิญญาณเป็นตัวตนมันก็มีได้โดยตัวมันเอง โดยไม่ต้องอาศัยปัจจัยอะไร เดี๋ยวนี้ตัวมันเองมิได้มีมีแต่ปัจจัย ที่ปรุงแต่งกันขึ้น แต่ มันถึงกับทำให้เกิดความรู้สึกคิดนึกได้ ให้นามรูปนี้ทำอะไรได้พูดจาได้อะไรได้ต่างๆก็เลยเข้าใจผิดไปว่ามีอะไรอันหนึ่งเป็นตัวเป็นตนอยู่ในนามรูปนี้ ซึ่งในที่นี้เรียกกันว่าวิญญาณ เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ก็มีเพื่อประโยชน์อันนี้เองให้ละมิจฉาทิฏฐิเสียแล้วจะได้ดับความทุกข์ สิ้นเชิงได้ ทีนี้ปัญหาต่อไปก็มีว่าจะได้โดยวิธีใดหรือทำอย่างไร คำตอบก็เหมือนกับที่แล้วแล้วมาในหลักทั่วๆไปว่า จะได้โดยการปฏิบัติที่ถูกต้อง คือการมีชีวิตอยู่อย่างถูกต้องหรือการเป็นอยู่ที่ชอบ การเป็นอยู่ที่ชอบนั่นก็คือการเป็นอยู่ที่สามารถ ทำลายอวิชชาเสียได้ด้วยวิชา คือการเป็นอยู่ที่ทำลายความโง่เสียได้ด้วยความรู้ หรือถ้าจะสรุปความอีกทีหนึ่งก็ออกก็เป็นการสรุปออกไปอีกทีหนึ่งว่าคือการมีสติอยู่ตลอดเวลา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีอารมณ์มากระทบ เนี่ยขอให้เข้าใจคำว่าเป็นอยู่โดยชอบนะเป็นอยู่อย่างนี้ คือเป็นอยู่ โดยมีสติ สมบูรณ์อยู่ทุกเวลาและโดยเฉพาะเมื่อมีอารมณ์มากระทบ เมื่ออยู่อย่างนี้ความโง่เกิดไม่ได้ อวิชชาเกิดไม่ได้ สามารถขจัดอวิชชาออกไปจะได้มันเหลืออยู่แต่วิชชาหรือความรู้ นี่คือการเป็นอยู่ชอบเป็นอยู่ชนิดที่ความทุกข์เกิดไม่ได้ โดยหลักใหญ่ๆเรื่องปฏิจจสมุปบาทมันมีอยู่อย่างนี้เมื่อถามว่าคืออะไร ก็คือการแสดงให้รู้เรื่องความทุกข์ที่เกิดขึ้นในรูปสายฟ้าแลบในจิตใจของคนเป็นประจำวัน เพราะเหตุใดเราต้องรู้เรื่องนี้เพราะว่าคนมันกำลังโง่ไม่รู้เรื่องนี้ รู้เพื่อประโยชน์อะไรเพื่อให้รู้ถูกต้องและดับทุกข์จะได้ จะดับทุกข์ได้โดยวิธีใดก็โดยวิธีที่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของปฏิจจสมุปบาทคืออย่าให้ปฏิจจสมุปบาทมันเกิดขึ้นมาได้ เพราะมีสติ รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา เรื่องมันสัมพันธ์กันอย่างนี้ก็รวมเรียกว่าเป็นเรื่องปฏิจจสมุปบาท ทีนี้มันยังมีปัญหาที่ร้ายแรงหรือยิ่งไปกว่านั้นก็คือปัญหาที่ว่า เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้กำลังสอนกันอยู่ อย่างที่เรียกว่าไม่ตรงหรือไม่ถูกต้องตามพระบาลีเดิม หมายถึงบาลีพระพุทธภาษิตที่มีอยู่ในสุตตันตะทั้งหลายที่เป็นของเดิม มีไว้อย่างหนึ่ง มีอยู่อย่างหนึ่ง แล้วเดี๋ยวนี้มาสอนกันไปเสียอย่างหนึ่ง ความผิดแปลกกันในข้อนี้ก็คือว่าในพระบาลีเดิมพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทไว้ในลักษณะที่มันติดต่อกันเป็นสายไปเลย ในรอบหนึ่งมีอยู่สิบเอ็ด อาการอย่างนี้ มันติดต่อเป็นสายไปเลย เดี๋ยวนี้มาสอนกันว่าในสิบเอ็ดอาการรอบหนึ่งนี่จะกินเวลายืดออกไปตั้งสามชาติคือชาติในอดีตด้วยชาติปัจจุบันด้วยชาติอนาคตด้วยไปสอนกันแต่อย่างนี้จนปฏิบัติอะไรไม่ได้ ตามหลักพระบาลีเดิมนั่น มันติดต่อกันไปหมดทั้งสิบเอ็ดอาการในขณะ เดียว ที่คนเรามีเรื่องที่เป็นกิเลสเกิดขึ้นในใจ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกินเวลาตั้งสามชาติกินเวลาไม่ถึงชาติกินเวลาไม่ถึงปีกินเวลาไม่ถึงเดือนกินเวลาไม่ถึงวัน หมายความว่าบางทีเพียงชั่วกระพริบตาเดียวเท่านั้นปฏิจจสมุปบาทเต็มรอบ เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งมีความทุกข์แล้ว นี่คือ การสอนที่ผิดจากพระบาลีเดิมแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าสอนอยู่อย่างถูกต้องตามพระบาลีเดิม ก็จะมีประโยชน์อย่างยิ่งเพราะตรงกับปัญหาเฉพาะหน้าที่มีอยู่ประจำวัน ขอให้ตั้งใจฟังต่อไป การจะเข้าใจได้ดีทีแรกก็จะต้องรู้เรื่อง จำนวนปฏิจจสมุปบาทธรรมสิบเอ็ดนั่นน่ะเสียก่อน สิบเอ็ดนั่นก็คืออวิชชาปัจจยาสังขารา พระอวิชชาเป็นปัจจัยจึงเกิดสังขารสังขารปัจจยาวิญญาณัง พระสังขารเป็นปัจจัยจึงเกิดวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปัง พระวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดอายตนะหก สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะอายตนะหกเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทานอุปาทานปัจจยาภโว เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพภวปัจจยาชาติเพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสะอุปายาสา พระชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามีมรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสซึ่งเป็นความทุกข์ทั้งนั้นเกิดขึ้น นับดูได้ตั้งสิบเอ็ดตอน สิบเอ็ด อาศัยสิบเอ็ด การอาศัยกันคือมีการอาศัยกันถึงสิบเอ็ด ตอนมันจึงเป็นปฏิจจสมุปบาทรอบหนึ่งหรือสายหนึ่ง ในสิบเอ็ดตอนนี้ แสดงไว้ตามพระบาลีจะติดต่อกันไปไม่ไม่มีอะไรมาคั่น ไม่จำเป็นจะต้องเอาไอ้สองตอนแรกไปไว้ชาติในอดีตแล้วเอาแปดตอนตรงกลาง มาไว้ในชาติ ปัจจุบันแล้วอีกตอนหนึ่งไปไว้ในชาติหน้า แล้วรอบหนึ่งสายหนึ่งกินเวลาสามชาติอย่างนี้มันจะทำอะไรกันได้ จะควบคุมมันได้อย่างไรจะปฏิบัติดับทุกข์ได้อย่างไรเพราะมันแยกกันอยู่ เหตุอยู่ชาติหนึ่งผลอยู่ชาติหนึ่งแล้วจะควบคุมกันได้อย่างไร ฉะนั้นเดี๋ยวนี้ เราไม่ได้รับประโยชน์จากปฏิจจสมุปบาทหรือความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเลยเพราะเราเข้าใจผิดสอนกันผิด ให้มันคร่อมกันอยู่ตั้งสามชาติแล้วปฏิจจสมุปบาทเพียงรอบเดียววงเดียวเท่านั้น ที่ถ้าสังเกตดูในพระบาลีจะเห็นว่าไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ต้องรอถึงสามชาติจึงจะมีปฏิจจสมุปบาทครบรอบ ในอึดใจเดียวนี้เท่านั้นมีปฏิจจสมุปบาทครบได้ ทั้งรอบ หรือจะสองอึดใจสามอึดใจก็ได้แล้วแต่กรณี แต่ว่าแม้ในอึดใจเดียวมันก็เป็นได้ครบทั้งรอบ ไม่ต้องรอเป็นชาติชาติแล้วตั้งสามชาติ นี่จะยกตัวอย่างให้ฟัง ใน การเป็นอยู่ทุกวันทุกวันของคนเรามีปฏิจจสมุปบาทอย่างไร เด็กเล็กๆคนหนึ่ง ร้องไห้จ้าขึ้นมาเพราะตุ๊กตาตกแตก เนี่ยท่านลองกำหนดไว้ดีจะจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทอย่างไร มีเด็กเล็กๆคนหนึ่งร้องจ้าขึ้นมาเพราะตุ๊กตาตกแตก พอเขาเห็นตุ๊กตาตกแตกนี่เรียกว่า ตา กับรูป กระทบกัน เกิดจักษุวิญญาณขึ้นมา รู้ว่าตุ๊กตาตกแตก เด็กคนนี้ประกอบอยู่ด้วยอวิชชา เพราะเขาไม่เคยรู้ธรรมะไม่รู้อะไรเลย เมื่อตุ๊กตาตกแตกนั่นใจของเขาประกอบอยู่ด้วยอวิชชา อวิชชาจึงปรุงแต่งให้เกิดสังขาร คืออำนาจที่จะเกิดความคิดความนึกอันหนึ่งที่จะ เป็นวิญญาณที่เรียกว่าวิญญาณนั่น พอเห็นตุ๊กตาตกแตกแล้วรู้ว่าตุ๊กตาตกแตกอันนี้เป็นวิญญาณทางตา เพราะอาศัยตาเห็นตุ๊กตาตกแตก และมีอวิชชาอยู่ในขณะนั้นคือไม่มีสติ เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องธรรมะ จึงเรียกว่าไม่มีสติและมีอวิชชาอยู่ ท่านจึงเกิด อำนาจปรุงแต่งวิญญาณที่จะเห็นรูปนี้ไปในทางที่จะเป็นทุกข์ ความประกอบของ ตา กับรูปคือตุ๊กตาแล้วกับวิญญาณ ที่รู้นี่รวมกันเรียกว่าผัสสะเดี๋ยวนี้ผัสสะทางตาได้เกิดขึ้นกับเด็กนี้ ถ้าจากผัสสะอันนี้ ถ้าจะพูดให้ละเอียดก็ว่าได้เกิดนามรูปคือร่างกายและใจของเด็กคนนี้ขึ้นมาก่อนสำหรับที่จะเป็นทุกข์ นี่รู้ว่าตามธรรมดาร่างกายจิตใจของเราไม่ไม่อยู่ในลักษณะที่จะเป็นทุกข์ ต้องมีอวิชชาหรือมีอะไรมาปรุงแต่งให้มันเปลี่ยนมาอยู่ในลักษณะที่จะเป็นทุกข์ ดังนั้นจึงเรียกว่านามรูปก็เพิ่งเกิดเดี๋ยวนี้ หมายความว่ามันแต่งวิญญาณ ด้วยอวิชชานี้ขึ้นมาแล้ว วิญญาณนี้ก็จะช่วยทำให้ร่างกายกับจิตใจนี้เปลี่ยนสภาพลุกขึ้นมาสำหรับทำหน้าที่ที่พร้อมที่จะเป็นทุกข์ และในนามรูปชนิดนี้ จะเกิดมีอายตนะ ที่พร้อมที่จะเป็นทุกข์ ไม่หลับอยู่ตามปกติ และมันก็มี ผัสสะ ที่พร้อมที่จะเป็นทุกข์เฉพาะในกรณีนี้แล้วก็มีเวทนา คือความทุกข์ เมื่อเวทนาที่เป็นความทุกข์นี้ทำให้เกิดตัณหา คือความอยากไปตามไอ้ความทุกข์นั่น อุปาทานยึดมั่นเป็นความทุกข์ของกู มันก็เกิดกูขึ้นมาเรียกว่าภพ แล้วเบิกบานเต็มที่เรียกว่าชาติ แล้วก็มีความทุกข์ในเรื่องตุ๊กตาแตกนี่คือร้องไห้ก็คือไอ้สิ่งที่เรียกว่าอุปายาส แปลว่า ความ ความร้อนใจความเหี่ยวแห้งใจอย่างยิ่ง ที่เรื่องชาตินี่มันมีมันกินความหมาย มีความหมายกว้างรวมชรามรณะอะไรไว้เสร็จ ถ้าไม่มีอวิชชาก็จะไม่ถือว่าตุ๊กตาแตกหรือตุ๊กตาตายหรือ อะไรทำนองนั้น มันจะไม่มีทุกข์แต่อย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวนี้ทุกข์มันเกิดเต็มที่เพราะว่ามันเกิดอุปาทานว่าตัวกู้ตุ๊กตาของกู แล้วตุ๊กตาก็แตก แล้ว แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะมีอวิชชา ดังนั้นจึงร้องไห้นี่